ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เอาสีน้อยเมื่อคืน เอ้ย เมื่อวานจะไหน อุ้ยแม่จ๋า กิจ พิ มา3เป็นไหนแล้วอะ นะฮะ นี่73เห็นไหม <laughs> เนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน โอ้ยเนาะปวดหัวเหมือนกันนะ ปวดหัวคือกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ มา0อะ มาแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ รอบต่อไปกันนะคะ วันนี้ไม่ได้อัดแยกนอยให้นะ เพราะว่าไม่มีเวลาค่ะ เวลาหนูน้อยมากเลยน้องจังใดดี แนะนำเข้ากลุ่มเด้อ ได้แนวทางเร็วมี อะไรนะ กาชาดอะไรให้หมดเลยนะคะ 09345 อันนี้วิน5ตัวแล้วก็วิน4ตัวนะ วันนี้ไป09ค่ะ อันนี้สามารถไปลาวได้นะ เป็นชุดอะทุกคน 03 06 09 92 95 98 ซื้อ92อย่าลืมซื้อ62นะ แต่ว่าหนูวินให้นะคะ แล้วก็จะเน้นให้นะคะ26อย่าลืม29นะ มี0แล้วเรามี10ใช่ไหม แต่เราไม่ได้ให้07นะทุกคน ที่ทุกคนต้อง อันนี้เองนะคะ ฟัน0ก็คือได้แล้วค่ะ เราไม่เจาะนะ เพราะมันจะเยอะเกินไปนะคะ ถ้าจะเบิ้ล หนูรีบทำกับข้าว ถ้าจะเบิ้ลนะคะ แค่นี้พอ ใช่ไหม อียะ33ก็ได้ไหม โอ้เพิ่นมาให้ยังกันไหม เพิ่นมายกรถเหรอ นะคะ เด่น 1 กับ 5 ค่ะ วันจันทร์นะคะ ถ้าใครตามแนวทางของเราจะรู้ว่าวันจันทร์ก็คือ 1 กับ 5 นั่นเองนะคะ 10 14 17 51 54 58 นะคะ 10 14 17 51 54 58 นะคะ 10 14 17 51 54 58 เด้อ อ่ะหนูเน้นให้นะเน้นอะไรอ่ะ15นะทุกคน15นะเน้น15ด้วยนะ15ด้วยนะคะ 26 23 47นี่นะคะจับตัวเน้นนะ วิน6ตัววิน5ตัววิน4ตัวแล้วก็ถ้าวิน3ตัวนี่นะคะนี่ที่หนูให้เลยนี่คือวิน3ตัวนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงๆเด้อนี่นะคะให้ในเพียงแค่แนวทางนะทุกคนนะโชคดีค่ะ